พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าให้นายแอร์โคเล มันเฟรนดี ชื่อไทยว่านายเอกฤทธิ์ มันเฟรนดี สถาปนิกชาวอิตาเลียน สังกัดกรมศิลปากร เป็นผู้ออกแบบพระราชนิเวศมฤคทายวัน ว่ากันว่าตามแบบร่างฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้ว จากนั้นพระองค์ทรงให้พระยายมราชเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้อำนวยการก่อสร้าง นายมาริโอ ตามันโย เป็นหัวหน้าสถาปนิก ผู้ออกแบบคือนายอี จิโอวานนี กอสโล ชาวอิตาเลียน เป็นหัวหน้าวิศวกร ผู้ออกแบบถนนคือนายชาล แบเกอแลง ชาวสวิตเซอร์แลนด์ โดยมีช่างชาวจีนเป็นแรงงานหลัก ดังจะเห็นได้จากสัญลักษณ์แสดงลำดับการเข้าไม้และตำแหน่งทิศทางชิ้นส่วนทางสถาปัตยกรรมต่างๆ เป็นอักษรจีน ก็คือคนออกแบบต่างๆ ก็คือเป็นชาวต่างชาติสมัยรัชกาลที่ 6 ชาวจีนเป็นแรงงาน ก็เลยตามเข้าไม้เข้ามุมเข้าเสา เนี่ยก็จะมีอักษรภาษาจีนเพราะว่าช่างเนี่ยเขาต้องเข้าไม้เข้ามุมอะไรเขาเขียนเป็นภาษาจีนก็เลยรู้ว่าอ๋อคนจีนเป็นคนก่อสร้างหลักค่ะ